สวัสดีครับเตยอินชัวรันพาเที่ยวชมอีกแล้วครับ วันนี้วันเสาร์ที่เจ็ด สิงหาสองห้าหกสี่เวลานี้ก็ หกโมงกว่าๆจะพามาดูถนนสายมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีอีกแล้ว มาขึ้นช่วงตรงวัดพุทธนะวัดพุทธ ตรงนี้ก็จะเข้ามาในแถวทุ่งนาถ้าคนไม่เคยมาก็จะไม่รู้ว่ามาตรงไหน อยู่ในพื้นที่ของ เหมือนเดิมนครชัยศรี พุทธมณฑล ทางนะฮะทางเมื่อก่อนตรงนี้มันจะไปตรงวัดพุทธได้ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นทางมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่ตอนนี้เขาทำเป็นถนนเลียบไปให้ไปทางโน้นนะฮะ ตรงเนี้ยมันก็เป็นถนนตรงไปได้ ถนนตรงไปได้ตรงเนี้ย ตรงไปออกทางโน้นไปทางวัดพุทธ ไปทางวัดพุทธ ดูก่อน เนาะนะไปถนนตรงตรงไปทางวัดพุทธเป็นไงฮะ การก่อสร้างไปทางโน้นอันนี้ไปทางวัดพุทธไปทางโน้น แล้วตรงทางขึ้นก็เป็นตรงนี้ที่อาจารย์กำลังลงก็ขึ้นเอาไป ไปดู เป็นตอนที่หกนะ อันนี้เป็นตอนที่หก ที่จะพามาดูอีกทีหนึ่ง พามาดูอีกทีหนึ่งตรงเนี้ยตอนที่หก ที่จะมาดูตรงเนี้ย ถนนก็ยังแฉะอยู่ เป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งต้องลงแล้วล่ะ อาจารย์ทำท่าขึ้นเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป โอ้ยังแฉะอยู่นะ เพราะว่า วันนั้นที่มามันไม่แฉะอย่างนี้นี่ เอ้ยเอ้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้นี่เลยยังให้เลยที่แฉะไว้ก่อน อ่าเดี๋ยว โอ้ย <laughs> วันก่อนที่พาดรเบิร์ตมาก็แบบนี้แหละมาเจอแฉะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปรับก่อนแป๊บหนึ่งมองไม่เห็น เส้นมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี ก็แบบเดิมอีกแล้วขนาดฝนไม่ตกก็ยังแฉะอยู่เพราะว่าทางนี้มันไม่มีรถขึ้น อ่า เก้ อันนี้มีรถขึ้น ครับ โอเคขึ้นไป เออ อาจารย์ขึ้นไปยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ ครับ โอ้มาทางข้างนี้ เอ้ย เพราะว่าทางนี้มันไม่มี มันไม่มีรถมาขึ้นไงมันก็เลยเละถ้าเป็นทางโน้นอ่ะมันจะไม่เละ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เป็นไงครับเอ้ยเอ้ย ขึ้นแบบ เอ้ย เห็นไหม ทางขึ้นเดี๋ยวให้ดูทางขึ้น ทางขึ้นมันเละแค่ไหนดู <laughs> จ้าเราไม่มาทางนี้ก่อน นี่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 ไปทางนี้ก่อน ปั่นไปดูก่อนว่ามันมันเป็นยังไงแล้ว แล้วก็วกกลับ แสดงว่าเขาลาดยางเป็นช่วงช่วงช่วงๆเฉพาะตรงสะพาน เฉพาะช่วงตรงสะพาน อ่าเนี่ย เขาลาดยางตรง ช่วงสะพานขึ้นได้ยัง เขาลาดยางตรงช่วงสะพาน อันนี้บ้านบ้านหลังสวยเห็นไหมว่าตรงนู้นวัดพุทธนู่น วัดพุทธที่ไปด้านทางบ้านปลายนาวัดพุทธ บ้านสวย ขึ้นไปบ้านปลายนา ขึ้นมายัง นะฮะ ตรงนู้นเป็นวัดพุทธ เมื่อกี้ทางที่มาตรงเมื่อกี้ เนี่ยฮะถนน อันนั้นทางที่ไปตรงวัดพุทธเมื่อกี้ ก็ดูสวยนะอาจารย์มาแล้ว ถนนสวย ตรงนี้เป็นตรงยกระดับตรง วัดพุทธที่มาจาก อนามัยมหาสวัสดิ์ อาจารย์กำลังปั่นมา ก็ดูสวยนะครับสองฝั่ง